ไม่เอาแบบว่ามาบินโชว์กันอย่างเดียว
ครับ
เอาเป็นการแข่งขันเพื่อยกระดับนักบินฝีมือดีๆมาบินโชว์เราดูรอบแรกที่บินทุกคน
อ่าครับ โอ้ ครับ
มี flight เดียวสปอร์ตรุ่นเล็กเครื่องบินต้องยี่สิบเอ็ดลำถือว่าเยอะเยอะเยอะมาก
โอ้โห ยี่สิบเอ็ดลำที่เข้ามาลงทะเบียนไว้อะ
เยอะ แข่งขันใช่มีทั้งคนไทยและต่างชาติ
ชมทั่วไปที่จะมาเนี่ยเสียตังค์ไหม
ไม่เสียครับเข้าชมฟรีครับ
สวัสดีครับผมทอมนะฮะจาก INDY RC นะครับเห็นไหมครับวันนี้เครื่องบินเจ็ตล้อมรอบผมเยอะมากเลยนะฮะก็อีกไม่กี่วันนะฮะ ในสถานที่แห่งนี้นะจะจัดงาน meeting เครื่องบินเจ็ตนะครับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะฮะหนึ่งปีมีครั้งหนึ่งนะฮะชื่อว่างาน Jet Meeting Thailand สองพันยี่สิบสี่ นะทีนี้ในกิจกรรมของงานเจ็ตครั้งนี้มีอะไรบ้างนะฮะแล้วก็ทำไมถึงได้จัดงานนี้ขึ้นมานะเดี๋ยวเราไปถามพี่ทศผู้จัดงานกันครับผมอ่าพี่ทศสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะก็
สวัสดีครับพี่ ครับผม
วันนี้เราจะมาคุยเรื่องของงาน Jet Meeting
ครับผม
ที่จะถึงวันเสาร์นี่เอง
เสาร์นี้ครับสิบสี่สิบห้าธันวาคมครับ
สิบสี่ สิบห้าธันวานะครับใกล้ถึงแล้ว
อ่าครั้งนี้เป็นครั้งที่แปดแล้ว
ครั้งที่แปดแล้ว
ครั้งที่แปดแล้วครับ
ครั้งที่แปดที่จัดที่สนามนี้ป่ะฮะ
อ่าจัดที่นี่ครั้งที่สาม
ครั้งที่สามอ๋อครับเออลืมไปสนามนี้เพิ่งเปิด
ครับผม ใช่ครับ
<laughs> เพิ่งเปิดโอ้แปลว่าจัดมาแปดปีแล้ว
ครับผม
ทำไมถึงจัดงาน Jet Meeting นี้ขึ้นมา
เอ่อตอนแรกเริ่มแรกเลยครับจากที่เล่นอยู่ที่เก่า
อืม
เหมือนกับว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงกับองค์การเจ็ตไปมีการสูญเสียบุคคลสำคัญไป
ครับ
ก็เลยมันเหมือนกับเงียบๆไป
ครับ
ผมก็เลยคิดๆกับพี่ที่เล่นๆอยู่ด้วยกันพี่ เหงาอ่ะ
อืมครับ
มันอยากให้มีอะไรมัน วงการบ้าง
ครับ
ก็เลยลองจัดเป็น Jet Meeting แต่
ครับ
ไม่เอาไม่เอาแบบว่ามาบินโชว์กันอย่างเดียว
ครับ
เอาเป็นการแข่งขันเพื่อยกระดับถามว่าปีแรกท้าทายว่าท้าทายเพราะมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ของคนไทยเพราะเอาเจ็ตเอาเครื่องบินเจ็ตที่คนก็รู้อยู่แล้วสมัยก่อนก็เล่นเล่นน้อยอยู่แล้ว
อ่า ครับ ครับ อ๋อครับ ครับ ใช่
แล้วก็เอามาแข่งขันกันอีก
ครับยิ่งยิ่ง
มันก็ยิ่งเป็นเสียว
ยากเข้าไปอีก
ใช่ใช่
คือปกติอ่ะบินบินปกติเนี่ยก็ก็
ก็ก็ยากแล้ว
ก็ยากแล้วอ่ะ กิจกรรมในงานมันมีอะไรบ้างอ่ะพี่
กิจกรรมในงานก็คือ Jet Meeting นะครับ Competition คือการแข่งขัน
ครับ
ตอนเช้าก็มีวิธีเปิด
อืม
แล้วก็ มีมีโชว์ก่อนก่อนก่อนเริ่มแข่งขัน
บินโชว์ ครับ
นิดหน่อยแล้วก็เริ่มเข้าตารางแข่งขัน
ครับ ครับ
เริ่มจากรุ่นแรกเลย
อ๋อแข่งกันเลย
สปอร์ตเล็ก สปอร์ตเล็กที่เราเห็นก็คือ
อืม
สี่ลำข้างหน้าเลยครับ
ตัวไหน อ๋อตัวจะจะตัวเล็กหน่อย
ใช่ก็คือเครื่องยนต์ไม่เกิน
<laughs>
สิบห้าจุดเก้า
ไม่เกิน สิบห้าจุดเก้า
กิโล
นะครับผมนะตั้งแต่หนึ่งกิโลยัน สิบห้าจุดเก้าอันนี้เราถือเป็นรุ่นเล็ก
ใช่ครับผม ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็ ปีนี้สเกลสปอร์ตรุ่นเล็ก
ครับ
มีเครื่องบินต้องยี่สิบเอ็ดลำ
โอ้โห
ถือว่าเยอะเยอะเยอะมาก
ยี่สิบเอ็ดลำที่เข้ามาลงทะเบียนไว้อ่ะ
เยอะ แข่งขันใช่มีทั้งคนไทยและต่างชาติ แต่เราจะแยกเป็นสองคลาส
อ๋อ ครับ
เอ่อ class Pro กับ class Am เพื่อให้นักบินที่เข้ามาใหม่จะได้ไม่เกร็งกับเฮ้ยมาเจอชื่อมาเจอชื่อคนนี้โอ้ยเจอชื่อนายเอโอ้โหคนนี้บินเก่งเขาจะ
แอม เออ อ๋อ
กลัวก็เลยแยกคลาสเหมือนมือใหม่กับมือเก่า
มือมือเก่าอ๋อเดี๋ยวนะถ้า Am Am นี่คือ
Amateur
amateur คือมือใหม่
มือใหม่
อ่ะ pro นี่คือแบบโอ้มาทุกปีเลยขาประจำเลย
มามาคุณ ใช่ใช่ถูกต้องครับ
นะครับอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะที่มาลงแข่งนะฮะก็จะเป็นรุ่นเล็ก
ใช่ถูกต้อง ใช่
นะ
แยกเป็นสองคลาส
รุ่นเล็ก เป็นสองคลาสนะครับ
ใช่ แล้วก็ผัดมาเสร็จปุ๊บเราก็จะมีการพักเบรกเราก็จะมี
ครับ
air show
มีบินโชว์ด้วย
ก็จะมีนักบินทั้งต่างชาติทั้งไทย
อ๋อครับ
นักบินฝีมือดีๆ
อ๋อมีจากต่างชาติมาด้วย
แนวหน้าใช่ครับ
โอ
มาบินโชว์ให้เราดูแล้วก็เสร็จแล้วเราก็เป็นสปอร์ตใหญ่เออสเกลเล็กก่อน
้ครับ อ่าแล้วก็ต่อด้วยแข่งขันเครื่องบินสเกลเล็กแล้ว
สเกลเล็ก สเกลเล็กสเกลเล็กก็คือเครื่องบินสเกลก็เหมือนเดิมครับเครื่องยนต์ไม่เกิน
นะครับ
สิบห้าจุดเก้ากิโล
สิบห้าเหมือนกันนะครับ
ใช่
แล้วแล้วไอ้ไอ้สปอร์ตกับสเกลแตกต่างกันยังไงอ่ะ
ก็ก็คือสเกลก็คือเป็นเครื่องบินสเกลที่มีจริง
อ๋อคือมีอยู่จริง
ใช่แค่นั้นเองแต่เครื่องยนต์ขนาดเท่ากัน
อ๋อพวก Viper เอ่อ เอฟ สิบหก
เอสลำเล็ก
อ่ะอ่าลำเล็ก
อะไรพวกเนี้ย
เครื่องไม่เกินสิบหกโล
ใช่ครับผม
อ่าครับผม
แล้วก็ต่อมาก็เป็นสปอร์ตใหญ่ละอยู่
ช่วงอันนี้คือช่วงบ่ายไหมบ่ายๆแล้วก็จะเป็น
ข้างๆพี่ทอมกับผม อ่านั้นนี่ลาดเป็นหลังบ่ายแล้วครับ
น่าจะเป็นช่วงหลังบ่ายนะนี่คือสปอร์ตใหญ่
คือ สปอร์ตใหญ่ครับสองลำนี้ก็คือสิบหกโล
ก็สิบสิบหกโลขึ้นไป
up ขึ้นไปถึงห้าสิบโล
โอ้โหคือได้หมดเลย
ได้หมดเลยครับผม
จะเรียกเหมือนเหมือน open เลยอ่ะ
ใช่ใช่ครับผม
โอ้โหใหญ่แต่ใหญ่
เริ่มมาเป็นรุ่นใหญ่ปุ๊บ
อืม
ถ้าบินบังคับก็จะไม่เหมือนกับรุ่นเล็กแล้วจะยากขึ้น
อ๋อจะยากขึ้น
จะยากขึ้นครับใช่แล้วก็ต่อมาก็เป็นสเกลใหญ่เหมือนทั้งลำข้างหลัง
แล้วก็อ่าโอ้โหนี่ R L L สามเก้า
ก็คือเครื่องยนต์สิบหกโลถึงแล้วแต่ใครขนวิกอะไรมาก็ได้
ชอบอ่ะผมชอบสเกลใหญ่ <laughs> มันสวยด้วย
สเกลใหญ่ก็เป็นรุ่นปิดท้าย
คือมีสเกลก็ได้ข่าวว่าบินยากอยู่แล้วนะ
ยากใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่เราต้อง
ยิ่งสเกลใหญ่
เราต้องมาบินท่าที่แบบ
ถ้าบังคับ
สปอร์ตบินเหมือนกันแหละแข่งเสร็จผลคะแนนออกมาแล้วว่าหนึ่งในสามของแต่ละรุ่น
ครับ ครับ
เอามาแข่งกันใหม่
อ๋อมาก็คือเอาเอาหนึ่งในสามที่หนึ่งของที่สามเนี่ยมาเจอกันอีก
ใช่ เจอกันใหม่
เสร็จแล้วก็เอาเอาเอาของหนึ่งในสาม
หนึ่งในสามเอาคะแนนมารวมว่าใครดีที่สุดอีกทีหนึ่ง
อ๋อ โอ้
ของแต่ละรุ่น
แปลว่านักบินนี่ก็ต้องเตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมเพราะว่ารอบแรกที่บินทุกคน
ครับ
มี flight เดียว
ไฟเดียว
เสน่ห์ของงานของเราคือ
จบ
flight เดียว
คือคุณจะซ้อมมายังไงก็แต่วันแข่ง
การ flight นั้นแล้วคุณต้องบินให้ดีที่สุดอะ flight เดียว flight เดียว
แล้วแล้วถ้าแบบบินแล้วรู้สึกมันเฮ้ยบินไม่เหมือนที่ซ้อมเลยขอบินใหม่ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
โอ้โห
<laughs> ไม่ได้แหละครับ flight เดียวครับนี่คือเสน่ห์
โอ้ เครื่องบินที่มาลงทะเบียนสมัครบินเนี่ยทั้งหมดกี่ลำอ่ะพี่
สี่สิบแปดลำ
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 ถ้าเปรียบเทียบปีที่แล้วเยอะกว่าไหม
อ่าเยอะกว่าสองลำครับ
เยอะกว่าโอ้ครับ
เยอะกว่าสองลำถ้าปีแล้วผมจำไม่ผิดสี่สิบหกลำ
สี่สิบหกลำ
แต่นักบินปีนี้สามสิบเอ็ดคน
สามสิบเอ็ดคนปีที่แล้ว
ปีที่แล้วอ่ายี่สิบเจ็ดคน
ยี่สิบเจ็ดโอ้ก็เพิ่มกว่า
แล้วถ้าว่านักบินเพิ่มมาสี่คน
โอ้โหก็แปลว่าแต่ละปีเนี่ยความนิยมนะฮะ
เพิ่มขึ้น
ของการแข่งขันและของงานแล้วก็ความนิยมของคนที่รักเครื่องบินเจ็ตก็เพิ่มเรามี
ใช่
การแข่งขันเครื่องบินเจ็ตตลอดทั้งวันละ
ครับ
นะเรียกว่าตลอดทั้งวันเลยนะเพราะผมดูแพแล้วตั้งแต่
ใช่ใช่รับรองว่าฟ้าไม่มีว่างครับ
ผมเห็นในแพแล้วตั้งแต่สองโมงเช้ายันห้าโมงเย็นอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้โห
ให้พักให้กรรมการพักเที่ยงแต่
ครับ
ฟ้าเราไม่พักนะครับ
โอ้โหบินตลอดเวลา
คือกรรมการพัก
ใช่
แต่บนฟ้าเราไม่พัก
ก็มีบินโชว์อีก
ถูกต้อง
นะฮะแปลว่าเพื่อนๆเนี่ยคือมาตอนไหนก็ได้ชมเจ็ตแน่นอนนะครับ
ได้ดู ใช่แต่ถ้าจะเอาให้เต็มอิ่มต้องมาให้เช้า
มาเช้า
รับรองเมื่อยคอแน่
<laughs> อ้าวแล้วแล้วนอกจากมีการเรามีการแข่งขันเครื่องบินเจ็ต
ครับ
นะครับเอ่อเรามีเอ่อการบินโชว์
ครับ
นะครับแล้วเรามีอะไรกิจกรรมอะไรอีกไหมครับ
ก็คือเรามันมีเอ่อเป็นขายคูปอง
อืม
จับรางวัลครับ
มีจับรางวัล
ครับของก็ของก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก
อันนี้
อาร์ซี
จับ จับรางวัลนี้สำหรับสำหรับใครใครมาจับครับ
อ่าทั่วไปซื้อขลังบัตร
อ๋อ ก็คือผู้ชมเนี่ยที่เข้ามาชมนะฮะก็มีสิทธิ์ได้รางวัลกลับไปด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับ อ๋อก็เพียงแค่แต่ต้องซื้อคูปอง
ใช่ครับ
นะครับหรือเหมือนเหมือนมาร่วมสนุกกัน
หรือว่านักบินอยากจะไปซื้อคูปองของส่วนอันนี้ก็ได้เราไม่ห้าม
ใช่ อ่าก็ได้หมดตรงตรงสถานที่จัดงานนี่ของเราเตรียมอะไรไว้บ้างครับ
แล้วก็มีเอ่อตรงสนามหญ้าด้านทิศตะวันออกเราก็จะเป็นบูธขายของ
ครับ อ๋อก็จะมีการออกร้านด้วย
ออกร้านด้วยครับ
ร้านร้านเป็นแบบไหนครับพวกร้าน
ก็ร้านเกี่ยวกับ อาร์ ซี ครับ
ร้าน อาร์ซีทุกอย่างเลย
อย่างเช่นทวินโป
ร้านทวินโป
เดชา
ครับ
เอ่อศักดาอะไรครับ แล้วก็ของสกายวิงเขาเขาก็มา
โอ้ ก็มาออกร้านกันมีประมาณกี่ร้านพอทราบไหม
สี่ร้านครับผม
อ๋อมาสี่ร้านนะฮะโอ้อย่างนี้ที่แบบว่าสมมติมาแล้วเห็นเครื่องบินสวยๆอยากได้เครื่องบินกลับบ้านเราก็มีเหมือนกัน
มีอยู่แล้วครับ
นะก็ซื้อที่ร้านค้าเขาได้เลย
แล้วส่วนร้านที่อยู่ประจำสนามของที่สนามเขาก็เปิดอยู่ปกติแล้ว
ครับ
อย่างเช่นร้าน
อืม
PlayStation ร้านเอช
ครับ
วาย เขาก็เปิดปกติอยู่แล้ว
อ๋อ เอ่อมีเพื่อนๆอ่าเอารถมาจอดนี่จอดได้เยอะไหม
โอ้ยเต็มได้หลายร้อยคันครับเหลือเฟือครับรับรองไม่ต้องกลัวเรื่องที่จอดรถครับ
มาได้เลย กว้างขวางเตรียมเตรียมไว้อยู่แล้ว
กว้างขวาง แน่นอนครับ
นะครับผมนะฮะแล้วเรื่องอ่าเอาหงอาหารอะไรนี่มีไหมครับ
อาหารก็ด้านหลังสนามเราก็จะมีร้านค้าสำหรับคนบุคคลทั่วเนาะทั่วไปให้ทานกินได้
มีร้านค้า ใช่ ครับ
ห้องน้ำเราก็จะห้องน้ำของสนามรับรองเราจัดงานมาหลายงานแล้ว
ครับ
ความพร้อมของห้องน้ำเรารองรับได้แน่นอน
สุดท้ายนี้เอ่อพี่ทศฝากอะไรกับเพื่อนๆหน่อยไหมครับเกี่ยวกับงานนี้
ก็สมาชิกที่ชอบ อาร์ ซี หรือเอ่ออยากหาฟาร์มแปลกใหม่ลองลองเข้ามาดูครับ
อืม
สนามเราอยู่ที่คลองสิบเอ็ดหนองเสือ
ครับ
เลี้ยวจากถนนรังสิตนครนายกมาแค่สิบกิโล
ครับ
ครับผมแล้วก็ลองมาดูครับว่าการแข่งขันเครื่องบินที่เราเคยเห็นบินเล่นกัน
ครับ ครับ
แล้วว่าการแข่งขันเนี่ย
ใช่
มันเป็นเหมือนผมในฐานะผมเป็นผู้จัดแล้วผมเป็นนักบินที่ลงแข่งด้วย
ครับ
มันเหมือนปีหนึ่งเราได้ท้าทายปีอย่างอย่างหนึ่ง
challenge ตัวเองด้วย
challenge ตัวเองใช่ปีหนึ่งว่าที่เราบินบินเนี่ย
ใช่ อืม
มันได้อะไรบ้างมาดูนักบินไทยที่เก่งๆแล้วก็นักบินต่างชาติที่เราเห็นใน
ครับ
YouTube
ครับ
มาดูตัวเป็นๆจริงๆที่นี่ครับ
แปลว่าเรามีก็นักบินที่อยู่ต่างประเทศเขาก็มาลงแข่งด้วย
มาใช่ถูกต้องแล้วทั้งที่แอร์โชว์ที่เราเคยเห็นใน
นะครับ
YouTube อ่ะ
ครับ
แล้วเราแล้วเราว่าอ๋อแหละคนที่เราเคยเห็นเคยเห็น
อันนี้เขามาบินให้ดูเลย
ให้เห็นเต็มเต็มตาเลยครับ
เต็มเต็มใกล้ๆกันเลย
<laughs> ใช่ครับ
นะครับอ้าวแล้วถ้าผมลืมถามผู้ชมทั่วไปที่จะมาเนี่ยเสียตังค์ไหม
ไม่เสียครับเข้าชมฟรีครับ
เข้าชมฟรีตลอดงาน
เข้าชมฟรีทั้งงานครับทั้งสองวันวันเสาร์จะเป็นวันซ้อม
โอ้สุดยอด ครับวันเสาร์จะซ้อม
ตั้งแต่แปดโมงเช้า
ครับ
ถึงเย็น
ก็มาได้เลย
ใช่วันอาทิตย์ก็เริ่มเข้า ตารางแข่งขันจริงจังแล้ว
ครับ จริงจังแล้วนะครับ ก็เช้าเย็นๆเหมือนกัน
เช้าเย็นๆเหมือนกันครับ
นะครับผมก็สนุกทั้งสองวันเลย
ใช่ความแตกต่างระหว่างสองวันจะจะไม่เหมือนกัน
นะครับ
วันเสาร์อาจจะยังไม่ค่อยซีเรียสนิดนึงแล้วยังยังผ่อนคลายแต่วันอาทิตย์เนี่ยแต่คนก็เริ่มเริ่ม
ครับ อ่า สนุกละ เริ่มสนุกละ
เริ่ม เริ่มไม่ค่อยมองหน้ากันแล้ว
<laughs> เพราะมันไฟเดียวอะเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับคือต้องใช้สมาธิมาก
นะครับ อย่าลืมนะครับ วันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ที่ สิบสี่
ใช่ครับ
สิบห้า ธันวาคมนะ ถ้าเพื่อนๆว่างนะครับผมนะ ห้ามพลาดเลยนะ ต้องเข้ามาดูงาน Jet Meeting Thailand สองพันยี่สิบสี่ นี้ให้ได้นะครับผมนะฮะ
อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับว่า
ใช่
อยากเห็นเครื่องบินลำไหนบิน
อ่าหรือ
พี่ทอมจะได้ทำคลิปต่อไป
ใช่นะ
ผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับที่พี่ทอมถ่ายบางคนบอกว่าอยากเห็น สาม ดี เดี๋ยวหลังจากงานนี้เราจะทยอยทยอยจัดให้
ใช่นะครับ เดี๋ยวเราก็
หลากหลายรูปแบบเครื่องบิน
อ่า อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามหรือกดไลค์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ด้วยนะครับ งั้นผมไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีครับ